แม่ข่อยไปซื้อของร้านค้ามา ซื้อของเบิดสามร้อยบาทที่นี่ข่อยเอาตังค์แบ่งห้าร้อยให้มันแม่ค้า แม่ค้าละทอนข่อยคืนมาสามร้อยแม่แม่ข่อยว่าข่อยขาดทุนร้อยหนึ่งแม่นบ่
อืม
แม่นอยู่เตี่ย
นั่น
โอ้ยข่อยจะได้ไปถามเอาน้ำแม่ค้าได้นี่เนาะ
มันก็ไปฟันกับเขาอ่ะ
ใบห้าร้อย
ไปฟันมาสามร้อย
เออ ซื้อของเบิดสามร้อย
มันดีแล้ว
แม่นบ่
เออมันดีแล้ว
ข่อยว่าข่อยขาดทุนร้อยหนึ่งบ่แม่นติแม่
ฮะ
ข่อยว่าข่อยขาดทุนหมดร้อยหนึ่งบ่แม่นติแม่ค้าทอนบ่ถูกเด้แม่ค้าต้องทอนให้ข่อยอีกร้อยหนึ่งแม่นบ่
คนแบ่งห้าร้อยฟันมาร้อยหนึ่ง
ทอนสามร้อย
ฟันสามร้อย
เออ ซื้อของเบิดสามร้อย
ซื้อของมาสามร้อย
เออ
ฟันมาสามร้อย
เออ
มันก็ดีกว่าอีหลาสามสอง
แม่นอยู่ติแม่
เออมันแม่นอยู่
ติเอาซะนะข่อยก็สิฟังความเจ้าซะละขาดทุนก็สร้างมันทอข่อยอ่ะ
แม่ก็ไหวชูมือมันก็มาชูมือแล้วลูกอยากมันเถาะเรียกไป
ติโอ้เอาเอาซะนะ
อืม